มาค่ะข้าวต้มสุกแล้ว มาเด้อข้าวต้มสุกแล้วมื้ออื่น อันนี้ ยังไม่นึ่งค่ะ เห็นน่ะลวกๆอย่างนี้ทำไมเหรอเหมือนเหมือนนึ่งเสร็จยังค่ะ ใบตองไม่มีแดดก็เลยพี่ดุษณีก็เลยใช้ ใช้เอ่อ นึ่งให้ยุบยุบจะได้ห่อง่ายๆ เป็นข้าวต้มกล้วยเอ่อ กะทิสดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลนะคะ ตัวนี้ นึ่ง ให้ลิงกินก่อน ถาดนี้นึ่งทีหลัง ไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ ห่อเผื่อหมอลำด้วยนะคะ เป็นข้าวเหนียวแดงอะไรนะเขาเรียกเจลเบอรี่หรืออะไรประมาณนั้นน่ะ มันค่ะพี่ดุษณีไม่เน้นหวาน เน้นมันแล้วก็ใส่เกลือ บ้านนอกส่วนบางคนไม่กินนะถ้าใส่เกลือ คือพี่ดุษณีอ่า ติด อาหารคนภาคกลางคือไปอยู่ภาคกลางซะนานอย่างกรุงเทพ ประมาณนั้นน่ะชอบออกมันมากกว่าหวานแต่บ้านนอกเขาจะออกหวานมากกว่ามันแต่เพื่อนๆที่ไปอยู่กรุงเทพมาหรือว่า ช่วงนี้เขาเขาบอกพี่ดุษณีห่อข้าวต้มอร่อยนะมันดีชอบเขาบอกจะออกรส ใส่เกลือเค็มนิดๆพี่ดุษณีชอบแบบนั้น ทำ ของหวานก็เหมือนกันนะ ช่วงที่ทำบุญ กองบวช สองกองช่วงวันที่แปดเมษา อ่า สองห้า หกสาม ประมาณนั้นน่ะสองห้า สองห้าหก หกสี่สิ สองห้าหกสี่เพราะหลังปีใหม่ช่วงสงกรานต์พี่ดุษณีก็ทำ ของหวานเองไงทำแบบใส่เกลือ ใส่เกลือเหมือน เหมือนรสชาติของคนกรุงเทพกินน่ะเนาะ ก็หมดนะ แต่หม้อที่ไม่ใส่เกลือก็มีส่วนน้อยที่ไม่กินที่ทำขนมไม่ใส่เกลือพูดแล้วฝนก็ตกสวดสวดมาเพื่อนๆเอ้ยพี่ดุษณีก็กุ้มเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน ตอนนี้ก็อ่าคลิปน้องพลอยสตอรี่เด้งมา ก็หมุนติ้วติ้วอยู่อีกเครื่องหนึ่งคนเมืองยศน้องพร สายทิพย์ชาแนลก็ขึ้นอยู่ก็ว่าจะไปจอดแช่ให้น้องคนละเครื่องคนละ ก็ฝนตกสวดสวดมาแล้วเดี๋ยวพี่ดุษณีก็ จะเก็บถาดตรงนี้ไว้แล้วก็จะเอาตัวนี้นึ่งต่อนะคะ เพื่อนๆขาก็ คิดฮอดคิดถึง ทำไงได้นะตกสวดสวดมาอีกแล้วไม่ได้หลับได้นอนอีกแล้วถ้าขืนไม่วิท ถ้าขืนไม่วิทด้วยมันก็จะท่วมหนัก พอจะแห้งก็ตกลงมาพอจะแห้งก็ตกลงมาเมื่อกี้ยังเงียบอยู่เลยใช่ไหม มันเป็นอุปสรรคอะไรก็ไม่รู้แบบไม่รุ่งไม่โรจน์แล้วพี่ดุษณีทำ ยูทูบ พอจะดีหน่อยก็มีอุปสรรคจะแบบนี้แหละข้าวต้มกล้วย ถูกแล้ว เดี๋ยวจะเก็บตรงนี้ไว้ให้ลิงแล้วก็ จะนึ่งใหม่ ไว้ใส่บาตร ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าปู่ย่าตายายเราทำมาเนาะก็บอกว่า เหนื่อยอย่างนี้ทำไมพี่ดุษณีจะต้องทำ ข้างบ้านเขาบอกทำไมไม่สั่งซื้อบอกไม่ซื้อหรอก พ่อแม่เราพาทำแบบนี้เราทำได้นะคะ ไอ้แค่น้ำท่วมก็ให้มันท่วมไป มันไม่อยากแห้งก็ไม่ต้องให้มันแห้งให้มันตกซ้ำๆมาอยู่แบบนี้ ค่าไฟแต่ละเดือนก็แพงเหมือนกันช่วงหลังๆสำหรับบ้านนอกอะนะตกเดือนละสี่ห้าร้อยบาท ก็แพงโขค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะทำยังไงได้ <coughs> เดือนที่แล้วสี่ร้อยกว่าบาทเดือนนี้ก็ประมาณนั้นแหละสี่ห้าร้อยบาทนั่นแหละค่าไฟก็เอ้า ทำไงได้ นั่นดูไอ้ลิงมันตากฝน แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวตีลิงก่อน ลิงตากฝน ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมให้มาเข้ากับเอ่อเข้ามาให้กำลังใจ ดุษณีสปาชาแนลเดี๋ยวไปต่อช่องน้องพรสายทิพย์ชาแนลต่อนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณเสียงฝนตก